แหผูกแห ทำเสร็จแล้วก็ต้องเอาไหมาถ่วง
เอาไหมาถ่วงอ๋อนี่วิธีการทำแหแบบโบราณนะครับผม
เอาไหมาถ่วง ครับถักเสร็จแล้วก็อยากให้มันตึง อยากให้ตามันติดกันดี
อ๋อ
เราก็ต้องเอาไหมาใส่ เสร็จแล้วเราก็มีวิธีการคือหนึ่งเราต้อง
อ๋อ วิธีการทำไงต่อจัดไปครับ
เอาน้ำมาเพิ่มไห
อ๋อเอาน้ำมาเพิ่ม
เพื่อที่จะให้มันหนัก
อันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์ครับเนี่ย
หลัก อันนี้เป็นหลักอริสโตเติล
อ๋ออริสโตเติลนี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับ
อริสโตเติลนี่จะ ระหว่างอากาศกับเหล็กหนักเท่ากัน
อ๋อใช่
อริสโตเติล พอเราจะทำให้ตาแหเนี่ยมันแน่นขึ้น
แล้วน้ำก็จะเข้าไปแทนที่
แทนที่แล้วเพิ่
สสารเกี่ยวกับ
มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา
เพื่อให้ตาแหมันถี่ให้มันแน่นขึ้น
มันจะถี่หรือมันจะห่างขึ้นเนี่ย
จับไม่นับแล้วครับ
อ๋อ
นับทีเดียว อันนี้เป็นเรื่องจริง
แน่นอนครับแน่นอน
ครับเพิ่มน้ำหนัก
อันนี้
อันนี้เป็นสูตรของคนโบราณ
ถ้าเราไม่ทำตัวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เวลาไปหว่านแหมันก็จะรูด
แหเนี่ย อ๋อแหมันจะรูดแหมันจะไม่ดี
แล้วตามันจะไม่ตรงกัน
อ๋อมันจะเป็น
ตามันรวน
อ๋อตามันรวน
เสร็จแล้วถ้าอีกอัตราหนึ่งนั่นคือตาเป็นผัวยาย
ใช่ใช่ถูกต้องผมไม่เถียง
ตามันก็เลยตามันอายุมากเลยรวน
ผมไม่เถียงผมไม่เถียงอันนั้น
โอเคนะ
ของจริงของจริงครับแน่นอนครับผม
นี่จะได้
อันนี้ช่างอ้อน
ว้าว การระบุ
หลุดไปนอกจักรวาลอ๋อกันระบบกันระบบเย้
นอกจากกัน สู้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 
สู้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 ครับสุดยอดครับ
สู้สู้
โอ้